เป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวอุ้มลูกสาวไปหาเสียงบ้านหรูทิมพิธา ยอมปล่อยภรรยาออกจากกรงทองพร้อมเปิดใจใหม่สัมพันธ์แอฟทักษอรท่ามกลางโลกที่หมุนไปอย่างรวดเร็วในปัจจุบันคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวที่ต้องเลี้ยงลูกเพียงลำพังย่อมไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่อะไรนัก และกับผู้ชายคนนี้คุณทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์เรามักจะได้เห็นเขาในฐานะคนรุ่นใหม่ไฟแรงเต็มไปด้วยความมั่นใจและไหวพริบที่เฉียบคม เมื่อมาพูดถึงการในบทบาทพ่อเลี้ยงเดี่ยวเขาจะมีมุมมอง มีทัศนคติในการดูแลลูกสาวคนเดียวอย่างน้องพี่พิมพ์เช่นไร เรามาพูดคุยกับเขากันถึงแม้ว่าครอบครัวจะไม่สมบูรณ์แบบ แต่ก็สามารถทำให้ลูกสาวมีความสุขได้ทิมกล่าว โดยส่วนตัวผมเชื่อว่าการเลี้ยงดูบนพื้นฐานของความเข้าใจ มีทัศนคติที่ดี เลี้ยงลูกในทางบวกก็จะทำให้ครอบครัวเราเป็นครอบครัวที่มีความสุขขึ้นได้ ซึ่งความสุขของชายผู้นี้ก็ไม่ได้หายากหรือไกลตัวเลย ความสุขของเขาอยู่หลังประตูบานเดียวแถมสาวต่ายยังได้ออกมาสัมภาษณ์เรื่องที่ตนไม่ได้ดูแลลูกสาวไว้ว่า ไม่เข้าใจประโยคนี้มากๆเลย เจอใครก็โดนถามแบบนี้คือเราเจอน้องเท่าเดิมแต่แบ่งกันดูคนละครึ่งเราก็รู้สึกว่าเราแบ่งหน้าที่ คนชอบคิดว่าเราไม่ได้เจอ แต่เราเจอตลอดแต่ชอบโดนถามแบบนี้เพราะว่าอาจจะตอนที่มีข่าวหรืออะไรที่ทำให้เข้าใจผิดช่วงนั้นรูปใน IG เราก็ลงกับลูกตลอดเวลา เพราะว่าลูกส่วนใหญ่จะอยู่กับเราอย่างปิดเทอมลูกก็มาอยู่กับเรา วันธรรมดาตอนนี้น้องก็พัฒนาการตามอายุค่ะ แต่ก็มีความรู้สึกว่าเขาเป็นผู้ใหญ่กว่าอายุนิดนึง หรือว่าบางทีพ่อแม่เนอะว่าอุ๊ยทำไมลูกพูดประโยคนี้ประมาณเซอร์ไพรส์ค่ะ เรื่องการไปไปมามาเราก็คุยกับเขาด้วยความเข้าใจ ถ้าเกิดเขามีอะไรกังวลใจเราก็จะคุยด้วยเหตุผล ถ้าโตขึ้นแล้วเขาก็เห็นอันนี้อีกนานค่ะ เดี๋ยวค่อยคิด ก็ต้องสร้างภูมิให้เขาก่อน แต่ถึงว่าเราไม่ได้อยู่ตรงนี้เราก็จะเป็นคนที่อยากให้เขาโตมากับความที่ไม่ใช่ไข่ในหินให้มีภูมิ เพราะเดี๋ยวนี้โลกมันไม่ได้สวยงาม ก็อยากให้เขาแข็งแรง มีอะไรเราก็จะคุย เราเป็นคนพูดตรงอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นกับคนในครอบครัว ยิ่งพูดตรงมากๆ และยังได้มีภาพของครอบครัวนี้ได้ร่วมเฟรมกันอีกครั้ง ในงานวันจบของน้องพี่พิมพ์ เรียกว่าเป็นภาพที่น่าประทับใจมากๆสำหรับการเป็นพ่อเป็นแม่ ที่แม้จะไม่ได้คงสถานะสามีภรรยาแต่ยังคงเป็นพ่อแม่ได้เหมือนเดิม แถมพ่อทิมยังได้ดูแลลูกสาวกระเตงไปทำงานด้วยทั่วไทย แถมยังได้เป็นใจเรื่องความสัมพันธ์กับสาวแอฟทักษอรที่ถูกจับให้คู่กันเทียบความเหมาะสมที่เคยเป็นกระแสอยู่ช่วงหนึ่งแต่อย่างไร ก็ต้องติดตามกันต่อไปค่ะว่าทั้งสองจะสามารถพัฒนาความสัมพันธ์กันไปต่อได้หรือไม่ ตั้งตารอฟังข่าวดีเลยล่ะค่ะ ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ